สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ไปรษณีย์ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับมาส่งสองเครื่องนะครับ วันนี้ อ่า เครื่องแรกนะครับรถไถนาใส่รถไถนาเดินตามนะครับหกแถวจานคู่แบบบูทนะครับ ส่งลูกค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ค่าเครื่องนี้ราคาเครื่องนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทถ้วนนะครับ รุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ จานบูทขนาดแปดนิ้วครับ ตัวนี้ ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ห่างประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้ ราคาหนึ่งหมื่นบาทไม่รวมส่งนะครับผม อ่าส่วนด้านหลังนะครับ อ่าตัวนี้ใส่รถไถนั่งขับนะครับแปดแถวนะครับ แปดแถวสี่ถังนะครับ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมา ตัวนี้ส่งลูกค้าจังหวัดน่านนะครับ จังหวัดน่านราคาเครื่องนี้สามหมื่นสองพันบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ แถมสลักให้ด้วยสามตัวนะครับ แล้วก็จานหยอดเพิ่มอีกหนึ่ง เอ่ออีกสี่ใบนะครับสองคู่นะครับผม ตัวนี้ หน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ เมตรแปดสิบระหว่างขาก็ห่างยี่สิบห้าเซนนะครับข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับผม แล้วก็มีอ่าจานแถมให้ด้วยลงแบบโรยนะครับ ตัวนี้ แปดแถวสี่ถังรถไถนั่งขับนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่สามสิบหกขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ คานก็เป็นคานสองชั้นนะครับ ใบขี้เมาสิบหกนิ้วครับ ครับส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ